สวัสดีครับวันนี้ก็มีรถเก๋งนะผมเครื่องยนต์เล็กๆนะผมแต่ว่าแรงม้าเยอะๆนะคันนี้ขายโคตรถูกนะผมได้รถปี 20 ปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วเช่นเคยนะผมสำหรับคันนี้นะเป็นนิสสันอัลเมร่า 1.0 เทอร์โบปี 20 เกียร์ออโต้นะคันนี้ป้ายแดงมี 5-6 แสนแน่นอนมาหาผมลดไปอีกแล้วเกือบ 200,000 นะผมนี่ 1.0 เทอร์โบสีขาวนะครับผม ให้แรงม้ามา 100 แรงม้าพอดีนะครับผมเป็นเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ 1.0 เทอร์โบนะก็อัตราการเร่งดีมากนะผมสำหรับคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมเครื่องเล็กแต่ว่า อัตราการเร่งการแซงอะไรอย่างนี้คือดีมากนะผมสำหรับคันนี้ยกให้เลยนะตัวนี้นะผมก็เป็นสีขาวเดิมโรงงาน เหมือนเดิมเช่นเคยนะผมนี่สวยๆไฟหน้าแบบนี้หน้าแบบนี้นะผมเป็นโฉมปัจจุบันแล้วเรียบร้อยนะผมสำหรับ 1.0 เทอร์โบนะป้ายนะผมย้ายมาเป็นป้ายอุบลให้นะครับผมไม่ได้ป้ายกรุงเทพนะครับผมอย่ามาดูด้านข้างกันนะครับผม สำหรับด้านข้างก็จะเป็นล้อขนาด 195 60 R15 นะผมเป็นล้อกระทะมีที่ครอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจมีมาให้2ดอกอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผม อยากให้ชมภายในกันนะ เลขไมล์ 70,000 เท่านั้นเองนะคือ เลขไมล์น้อยมากนะผมเป็นเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเดี๋ยวผมให้นั่งให้ดูนะก็คือ เอาเรื่องนะผมแอร์แบ็กนะผมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเบาะก็เป็นสีดำนะครับเป็นเบาะผ้า ออโต้ทั้งหมดมีปุ่ม cruise control นะผมหยุดรถเวลาจอดติดไฟแดงอะไรอย่างนี้ก็คือรถจะดับเองแต่พวกระบบแอร์อะไรยังทำงานปกตินะครับผมอัตราการเร่งดีมากเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องเสียงเดิมแอร์ manual นะครับ สวยงามนะครับผมเดี๋ยวผมพาดู อีกแล้วเช่นเคยนะผมดูว่ารถเดิมไม่เดิมนะผมมาดูกันเลย รถปีใหม่ทำไมขายถูกจังนะผม ดูนะผมไม่มีรอย เชื่อมหรือว่ารอยทำสีมานะครับผมเดิมๆนะแบบนี้คือสันนิษฐานได้เลยว่ารถไม่เคยโดนมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องต่อนะเดี๋ยวไปดูรอบคันกันต่อก่อนนะครับผม สำหรับด้านหลังนะผมด้านหลังก็ นี่ก็ค่อนข้างกว้างนะผมทำออกมากว้างพอสมควรนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะผมรถ 4 ปีเลขไมล์ 70,000 ผมก็คุ้มอยู่นะในราคา 329,000 บาทถ้าผ่อนตลอดอายุสัญญาก็ ประมาณ 5,600 บาทนะครับผมนี่ ก็จะมีอเมร่า หนึ่ง ตัวเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นิสสันนะไฟท้ายก็ตกแต่งมามีสีดำเงาแซมมาตรงนี้นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลย นะก็ สวยเอาเรื่องนะผมใครที่กำลังมองหารถเก๋งปีใหม่เครื่องเล็กนะครับผมแต่ว่าอัตราการเร่ง ดีนะผมแนะนำคันนี้เลยในราคา 329,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง 5,600 บาทเท่านั้นเองออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อห้องเครื่องนะ นี่ 1.0 เทอร์โบมีอะไรให้บ้างนะครับผมห้องเครื่องของเขาจะมีอะไรให้บ้าง นี่ ตอนนี้ผมเก็บงานให้ใหม่ก่อนส่งมอบก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรให้ใหม่ปกตินะครับผม นี่ สวยๆเดิมๆนะคันหน้าเดิมแก้มข้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมานะครับ ตอนนี้ก็แผ่นเพจมอกอยู่ครบแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะผมใครที่กำลังมองหาอยู่ผมแนะนำเลยนะผมสำหรับคันนี้ของแถมที่ผมจะมีให้ก็เหมือนเดิมนะผม1นะผมประกันภัยบนท้องถนนแถมมาเลย1 ปี2 warranty เครื่องเกียร์3 ปีค่าจัดค่าโอน4บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน5เช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมใครที่สนใจสายด่วนมาที่เบอร์ 0812386699 ครับยินดีรับสาย 24 ชั่วโมงเลยนะผม ใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมหรือว่ากด subscribe ให้ผมนะครับเพื่อ จะได้เห็นรถคันใหม่ๆนะผมคือช่อง YouTube กับเพจก็จะมีรถใหม่ๆอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ